สวัสดีครับ ช่องสถานีรถไถนะครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวรถที่ใช้งานที่บ้านหนึ่งคันนะครับ คันนี้ เราใช้หกหก T สามนะครับ ไม่ได้มีเทอร์โบนะครับ แต่ใส่ ท่อซิ่งนะครับ เป็น T สามนะครับ แล้วก็ปั๊มเป็น เร่งนอกนะครับ เกียร์ ดี ห้า ครับท้าย ดี สี่ คันนี้ผมใส่เป็นยาง เก้าร้อย ขอบสิบหกนะครับยางโต แล้วก็หลังนี่ใส่ สิบหก เก้า สามแปด นะครับ ดอกก็จะไม่ต้องสูงมากนะครับ และไม่ต้องใส่เวทด้วย นะครับ ซุ้มล้อก็จะประมาณนี้หน่อยครับคันนี้ ติดทางยกของอยู่นะครับ ข้างหน้า ล้อด้านในนะครับสีล้อด้านใน เป็นท้ายใหญ่นะครับคันนี้ หกพันหก ครับใส่ล้อสามแปดมันก็จะดูสูงๆหน่อยครับ คันนี้ก็ แต่งเอามาใช้งาน อยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ไถอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจครับก็ แต่งได้อยู่นะครับคันนี้ หรือจะมาลองชมดูกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องหน่อยเดี๋ยวให้ลองน้องลองติดเครื่องหน่อย คันนี้ก็ติดง่ายนิ่มๆครับ ไม่ได้ใส่เทอร์โบนะครับวันนี้ก็นิ่มๆดีแหละ นิ่มๆนะ ก็ หกพันหก T สามนะครับคันนี้ก็รีวิวให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับด้านหน้าไม่แน่ใจค่ายเหมือนกันน่าจะเป็นไทยเฮงหลีนะครับ เบิ้ล ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า เสียงค่อนข้างจะดังหน่อยนะครับ อ่ายกขึ้นยกลง ไฮดรอลิกก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยก ห่าง ขึ้นเร็วลงเร็วเนี่ยนะครับคันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ